ครับ
มันจะเป็นแถวตัวผู้
ครับ
เออสิถอดแถวตัวแม่นี่สิเอาออกให้เบิดเลยสิบ่ให้มีเลย
ครับ
เพราะมันสิกลายพันธุ์สิบ่ให้ผสมเลย
โอ้ มันสิกลายพันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นครับก็ต้องให้มีแต่ตัวผู้กับผสมกับไอ้ตัวไหมตัวแม่นี่อย่างเดียว
ครับ บัดนี้ช่วงอายุของมันที่พอถอดยอดนี่อายุหลายปานใด
หาเริ่มตั้งแต่ห้าสิบสามมื้อครับห้าสิบสาม
ห้าสิบสามมื้อเป็นต้นไป
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่มื้อ
แม่นครับ ก็บ่เกินเขาเอาไฟฟ้าวถอดแล้วให้ได้เกินอาทิตย์จังซั่นนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้เกสรตัวผู้มันจะขึ้นทันทีพอเกสรตัวผู้ขึ้นมันสิไหมมันสิออกมารับบ่ทัน
อืม อ๋อ ครับ
เออไหมตัวแม่มันออกมามันต้องมารับก็พอดีกับเกสรตัวผู้ออก
ครับ อีกโดนบ่บาดหลังจากเราถอนยอดแล้วบาดมันสิเป็นฝัก
ก็บ่เกินสี่ห้ามื้อก็สอดแล้วนี่คือของป่าที่เพิ่นถอดก่อนมันก็เริ่มออกแท่งแท่งฟักแล้ว
โอ้ แทงฝักล่ะ
แม่น
อืม
พอตัวผู้เริ่มบานก็แท่งฟักเลยทันทีไล่กันเลย
ครับ อืม
แม่น
มัน มันมีผลบ่ อันที่ว่าถอดยอดกับบ่ถอดยอด ความแตกต่างของมัน
คันคันคือ
ฝักมัน
บ่ตัวนี้คือบังคับเลยคือว่าต้องเอายอดออกเลย
ต้องเอายอดออกอย่างเดียว
แม่นยอดนี่คือสิบ่ไหวเลยเพราะว่าต้องต้องใส่เกสรตัวผู้ตัวนี้สิมาผสมกันอย่างเดียว
เอาเกสรตัวผู้มาผสมกับ
แม่นผสมกับไอ้ไอ้ตัวแม่นี่อย่างเดียว
อืม สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ มาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับ นี่ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งการถอดยอดข้าวโพดนะครับ อ่า เป็นข้าวโพดแปลงใหญ่นะครับ แปลงสิบแปดไร่นะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนเพิ่นแนะนำพี่น้องว่าเป็นหยังเราต้องถอดยอดนะครับ เว้าถึงประโยชน์ของมันนะครับ สวัสดีครับพ่อน้ำครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
ที่การถอดยอดคือเขาสิถอดแต่ต้นตัวแม่ครับสิบ่ให้มีเกสรตัวแม่เลยเขาสิใช้ต้นผู้นี่ผสมนี่ครับมันจะเป็นแถวตัวผู้
อืม ครับ ครับ
เออสิถอดแถวตัวแม่นี่สิเอาออกให้เบิดเลยสิบ่ให้มีเลย
ครับ
เพราะมันสิกลายพันธุ์สิบ่ให้ผสมเลย
โอ้ มันสิกลายพันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นครับก็ต้องให้มีแต่ตัวผู้กับผสมกับไอ้ตัวไหมตัวแม่นี่อย่างเดียว
ครับ บัดนี้ช่วงอายุของมันที่พอถอดยอดนี่อายุหลายปานใด
หาเริ่มตั้งแต่ห้าสิบสามมื้อครับ
ห้าสิบสามมื้อเป็นต้นไป
สามห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่มื้อ
แม่นครับ ก็บ่เกินเขาเอาไฟฟ้าวถอดแล้วให้ได้เกินอาทิตย์จังซั่นนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้เกสรตัวผู้มันจะขึ้นทันทีพอเกสรตัวผู้ขึ้นมันสิไหมมันสิออกมารับบ่ทัน
อืม อ๋อ ครับ
เออไหมตัวแม่มันออกมามันต้องมารับก็พอดีกับเกสรตัวผู้ออก
ครับ อืม ก็คือถอดออก
ครับ
เบิดเลย
แม่นครับ
อืม
เอาให้แล้วในสี่ห้ามื้อนี่นะ
ก็ต้องเร่งมันเนาะ บ่ให้มัน บ่ให้มัน
ครับบ่ให้บ่ให้โผล่นะดอกตัวแม่นี่สิบ่ให้โผล่เลยบ่ให้มีเลยก็ต้องเบิ่งเรื่อยๆครับบัดเราถอดแล้วก็ต้องเบิ่งทุกมื้อล่ะตรวจสอบเพราะว่าบ่ให้มีเลยนะ
โอ้ บ่ เราต้องถอดแล้วต้องมาตรวจสอบอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นมันสิมีตัวหลงตัวหยังอยู่ครับมันสิมีตัวเผลอแม่นเออมันสิแบบว่าตัวต่ำตัวใดบางทีเราถอดบ่เบิดนี่มันก็สิหลง
มันสิมีตัวหลงขึ้นมาอีก ครับ
เออเราก็ต้องเบิ่งเช็กเรื่อยๆย่างก็ย่างตรวจเบิ่งนำกันแท้เรา ลงมา
บัดหลังจากเราถอด ถอดยอดมันแล้วบัดนี้เราสิมีการบำรุงต้นมันอีกบ่ ต้นปลูกมันนี่
ผู้กาสีดพวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยเกล็ดธรรมดาแหละครับ
อืม
กับสีดไอ้พวกกันเพลี้ยช่วงที่ว่าไหมมันออกเนี่ยกันกันเพลี้ย
ครับ
ไหมตัวแม่นี่แหละครับแค่นั้นปุ๋ยก็แล้วแล้วล่ะปุ๋ยใส่ไปแล้วรอบสองหั่น
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อืม ก็คือสิ สิปล่อยเลยจนมัน มันเป็นฝัก
แม่นครับปล่อยเป็นฝักกับฉีดพวกละปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนไปบำรุงฝักไป
อีกโดนบ่บาดหลังจากเราถอดยอดแล้วบาดมันสิเป็นฝัก
ก็บ่เกินสี่ห้ามื้อก็สอดแล้วนี่คือของป่าที่เพิ่นถอดก่อนเริ่มออกแท่งแท่งฝักแล้ว
โอ้ แทงฝักล่ะ
แม่น
อืม
ก็ตัวผู้เริ่มบานก็แท่งฝักเลยทันทีไปกันเลย
ครับ อืม ไอ้ข้าวโพด อั่น เลี้ยงสัตว์นี่มันเป็นฝักขึ้นมานี่ เรา เราจำเป็นต้องบ่ต้องเอาไว้ฝักหนึ่ง หรือเอาไว้จักฝักก็ได้
บ่ แต่เดี๋ยวพักก็ได้ว่าแต่มันติด
ว่าแต่มันติดแม่นบ่ครับ
แม่น
อ
มันสมบูรืณ์เป็นน้ำพันธุ์คือกันบางพันธุ์ก็เป็นสองฝัก
ม ครับ
เออซึ่งหอมนี่มันจะเป็นฝักเดียวเป็นสองฝักกันตัวแปลงนี่พันธุ์เป็นน้ำพันธุ์
อืม ตัวนี้คือมันเป็นข้าวโพดพันธุ์
สองฝัก แม่นตัวนี้คือพันธุ์
เอาไว้จักฝักก็ได้
แม่น
มัน มันมีผลบ่ อั่น ที่ว่าถอดยอดกับบ่ถอดยอดนี่ ความแตกต่างของมัน
คันคันคือ
ฝักมัน
บ่ตัวนี้คือบังคับเลยคือว่าต้องเอายอดออกเลย
ต้องเอายอดออกอย่างเดียว
แม่นยอดนี่คือสิบ่ไหวเลยเพราะว่าต้องต้องใส่เกสรตัวผู้ตัวนี้สิมาผสมกันอย่างเดียว
เอาเกสรตัวผู้มาผสมกับ
แม่นผสมกับไอ้ไอ้ตัวแม่นี่อย่างเดียว
อืม
บ่บ่ได้เลยต้องเอาออกให้หมดตัวแม่มันแต่มันสิเป็นกลายพันธุ์เลย
ครับ อืม มันจะเฮ็ดให้พันธุ์สมบูรณ์
แม่นครับมันก็สิคือแบบเป็นพันธุ์ที่ตายตัวเลยบาดนี้
ครับ อืม นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับคนเฮ็ดข้าวโพดพันธุ์นะครับ จะต้องมีการถอดยอด
นะ ตัวนี้แหละที่หนักแน่ตัวถอดยอดนี่ล่ะ
มันสิ
มันละเอียด
สิเมื่อยแหน่เนาะ
ครับ
คือสิบแปดไร่ต้องใช้คนงาน
คนงาน
ผู้เดียวบ่ไหว
บ่แล้วแล้ว
หลายแรงนะครับ อืม
ใส่คนงานอย่างเดียวครับ
ครับ บัดนี้ก็คือหลังจากนี้ไปก็บ่ต้องให้ปุ๋ย
บ่ครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อืม
ว่าปุ๋ยเขาก็ใส่แค่สองรอบแค่นั้นล่ะปุ๋ย
ครับ
ใส่เมื่อกี้ใส่ปุ๋ยมา
สุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้อง อือฮึ งามแรงนะครับ เริ่ม มันเริ่มจอดกันแล้วครับ ตอนนี้อายุมันได้ห้าสิบกว่ามื้อนะครับผม สุดท้ายมีเทคนิคอิหยังฝากพี่น้องเราบ่ในการเฮ็ดข้าวโพด
เนี่ยแหละครับกับเบิ่งเดียวพยายามเบิ่งไอ้พวกหนอนพวกนี้แหละครับ
อืม
สำคัญแต่ว่าคันมันวิดรุ่นนี้แหละก็บ่เท่าใดดอกหนอนมัน
ครับ
มันช่วงน้อยๆล่ะปัญหามันสิหลายแหน่
อืม
วิดแหน่คันมันวิดช่วงมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็บ่เท่าใดมาเบิ่งช่วงนี้ล่ะที่ว่าฟักออกฟักอ่อนนี่
ครับ
ระวังเบิ่งหนอนสังเกตหนอนกับเพลี้ยนั่นล่ะช่วงเป็นไหม
อืม เราต้องหมั่น หมั่นสังเกต
ครับ สังเกตเอานะครับเอ่อ
ตรวจแปลงนำเนาะ อืม
เดินสังเกตเอา
การเฮ็ดข้าวโพดพันธุ์ต้องมีการถอดยอด
พันธุ์ปลูกพันธุ์ปลูกเมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตอนเพิ่น ตอนมันเป็นฝักเนาะ
แม่นครับประมาณอาทิตย์หน้าก็แท่งฟักแล้วล่ะ
แทงฝักก็สิมาเปรียบเทียบเบิ่งขนาดของฝักมันว่ามันสิใหญ่ปานใด
แท่งฟักอาทิตย์หน้า
โอเคครับ
ผม
นี่ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การถอดยอดข้าวโพดนะครับ ก็ให้พี่น้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับสำหรับคนที่เฮ็ดข้าวโพดพันธุ์นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม